ไตระยะ 1 ระยะ 2 ระยะ 3A ก็สามารถทานได้เลยนะคะ เวลาทานก็จะต้องไม่จิ้มซอสไม่จิ้มซีอิ๊วนะคะ คุณก็อาจจะได้ไปฟอกไตล้างไตได้ ปลาซาบะย่างผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้หรือไม่นะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะ 1 ระยะ 2 ระยะ 3A ก็สามารถทานได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 สามารถทานได้เช่นกันค่ะ แต่เราจะต้องทานในปริมาณที่เหมาะกับระยะไตของเราเหมาะกับส่วนสูงของเรานะคะ นั่นก็คือทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ไม่สามารถที่จะทานครึ่งตัวหรือทานทีละ1ตัวได้นะคะ และเวลาทานก็จะต้องไม่จิ้มซอสไม่จิ้มซีอิ๊วนะคะ เพราะว่าเขาปรุงรสมาในปลาซาบะย่างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญก็คือทานในปริมาณที่เหมาะสม และไม่จิ้มซอสซีอิ๊วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราคำนวณออกมาแล้วว่าเราสามารถที่จะทานเนื้อปลาหรือเนื้อไก่หรือว่าไข่ขาวนะคะ ได้มื้อละ 2 ช้อนกินข้าวนะคะ และเราเลือกทานเนื้อปลาซาบะนะคะ เราก็ทานได้ 2 ช้อนกินข้าวเท่านั้นนะคะ เราตักตวงออกมาเลยค่ะ แล้วเราก็มาใส่ในจานของเราแล้วก็ทานเท่านี้นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณทานไปเรื่อยๆ คุณไม่ตวงออกมานะคะ ก็จะทำให้โปรตีนเกินค่ะ BUN สูงมากนะคะ และก็ทำให้ไตทำงานหนักค่าครีเอตินินสูง ค่า GFR ก็ไม่เพิ่มขึ้นและ BUN ก็สูง คุณก็อาจจะได้ไปฟอกไตล้างไตได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทราบว่าเราจะทานโปรตีนเท่าไหร่ต่อมื้อนะคะ หลายๆท่านนะคะ เข้ามาปรึกษาอ้อมแล้วบอกว่าทานแต่ปลาแต่ทานวันละครึ่งตัวนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้นะคะว่ามันเยอะเกินไปนะคะก็มีแผ่นพับตัวนี้นะคะ ไว้ให้นะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจสามารถ add ไลน์มาที่ไลน์แอดอ้อมสารินีได้เลยนะคะ แผ่นพับตัวนี้ตรงท้ายตารางค่ะ เขาจะมีบอกสัดส่วนการทานนะคะ ที่เหมาะกับ ส่วนสูง หรือว่าเหมาะกับน้ำหนักตัวที่เหมาะสมของคนไข้ในผู้ป่วยโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 นะคะ มีตารางบอกว่าเราควรจะทานโปรตีนเท่าไหร่นะคะ โปรตีนก็มีจากข้าวแป้งผักผลไม้นะคะ และโปรตีนที่เยอะมากๆเลยก็คือมาจากพวกเนื้อไก่เนื้อปลาไข่ขาวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราคำนวณออกมาแล้วเราเหมาะสมควรจะทานต่อมื้อเนี่ยอยู่ที่ 2 ช้อนกินข้าวเราเลือกทานเนื้อปลาไปแล้ว ไข่กับไก่ในมื้อนั้นเราก็ไม่ต้องทานนะคะ บางท่านบอกว่าไข่ขาวเป็นโปรตีนคุณภาพดีทานไข่ขาวทุกมื้อเลยนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยทานเยอะเกินไปนะคะ ทานไข่ขาวด้วยทานปลาด้วยโปรตีนเยอะเกินไตก็ทำงานหนักนะคะ แทนที่มันจะดีต่อไตมันอาจจะทำร้ายไตเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่อยากได้แผ่นพับตัวนี้นะคะ เป็นข้อมูลจากสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยนะคะ ก็สามารถ add ไลน์ที่ไลน์แอดอ้อมสารินีได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อ้อมก็ตอบคำถามไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ออกไปได้ สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ที่ LINE @aomsarinee หรือที่ Facebook กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินีค่ะ